สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เด้อ อันนี้ อันนี้เป็นเนื้อปลาตองเนาะทุกคนเนาะ เป็นเนื้อปลาตอง อันนี้เป็นเนื้อปลาตองน้องอูซื้อมา น้องอูมาขูดแล้วได้ซ้ำนี้ทุกคน น้องอูสิเฮ็ดลาบปลาตองกินข้าวแลงเด้อทุกคนเด้อลาบปลาตองแล้วก็สิเอาหัวเอาอันเดอมายุมายะมาหานะแกงนะแกงส้มทุกคนแล้วก็กินกับลาบเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ฮันตัวย่อยไปซิดเบ็ดอยู่อันท่าเหือทุกคนได้ปลาหลายหลายได้ปลาประมาณแม่ตัวย่อยได้ปลาจักโตแม่ ได้สิบว่ะ ได้ปลาเจ็ดโตทุกคนมื้อนี้น้ำมันขุ่นเนาะก็เลยบ่ได้มื้อนี้น้องอูสิมาเฮ็ดลาบลาบปลาลาบแล้วนี่แต่ว่าน้องอูไปเอามาจากตลาดแต่ว่าปลานั้นตัวย่อยทอดกินแล้วทุกคนแล้วก็ยังอีกเหลืออยู่แต่ว่ามื้อนี้อันสิเฮ็ดอันสิเฮ็ดอันลาบปลากินเนาะเดี๋ยวนี้ท้องใหญ่แล้วไปใส่มาใส่ก็ยากทุกคนแล้วก็เมื่อยง่ายเมื่อยง่ายบ่ได้ไปใส่มาใส่นำตัวย่อยเวลาตัวย่อยไปถ่ายคลิปทางใดก็อู้ก็คันไปนั้นอู้ก็บ่ได้ไปสิอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้หันธรรมดาแล้วมักอันหัวหอมพวกอะไรนี่เราต้องจี้ก่อนเนาะเราเราต้องเอามาต้องเอาจี้ก่อนจี้ก่อนให้มันเผาไฟอันเดียวนะแต่ว่ามื้อนี้เราสิแบบบ่บ่เผาไฟทุกคนเราสิเอามาคั่ว เพราะว่ากระเทียมนี่มื้อนั้นแกะหลายแกะไว้หลายแล้วอันมันเหลือทุกคนก็เลยว่าเอามาเอากระเทียมนี่มาคั่วเพื่อแบบว่าสะดายกลิ่นมันนะเฮ็ดลาบปลาตองเดี๋ยวสิไปซ้อมมะเขือเผาเดี๋ยวแม่ไปขุดข่ามาให้บรรยากาศบ้านน้องอู้ก็ช่วงนี้ก็มีแต่ฝนตกไปเฮ็ดแนวนี้เอา ประหยัดเวลาคั่วเอาแบบนี้เอาคั่วเอาแบบนี้เอาเด้อคั่วเอาแบบนี้เอาคักๆคันสูตรทางเฮือนต้วยเพิ่นก็สิหมกมะเขือใส่เนาะอู้ก็เห็นอยู่มะเขือนะเดี๋ยวอู้จะเอามาหมกใส่ก่อนแต่ว่าบ่หมกหลายดอกเฮ็ดแล้วก็เอาไว้กินมื้ออื่นนำเดี๋ยวว่าสิสิทันมื้ออื่นบ่หรือว่าสิกินมื้อนี้หมดเนาะค่อยๆซ้อมฮะเอาก็ บ่เซอร์เสือหัวหอม
หัวหอมเขาบ่ซื้อเขาซื้อหัวกระเทียม
เซอร์ยูอันนี้นะ
ซื้อแล้ว
เคยเห็นแม่เพชรเฮ็ดเซอร์อยู่
ลูกฟักรอปลาหั่น
ยังบ่ได้ค่อยฟักก็ได้
ฟักได้
สะดายก็เลยว่าเอามาเฮ็ดเอานี้คั่วเอาซะ คั่วเอาแบบ เนี่ยจะเอาข้าวซิ
ลงไปลุ่มแหละ
นี่แบบนี้
เอาลุ่มก็แล้วมืดแล้วนี่
ไฟแห้งและ ไฟยากแห้ง เฮือนน้องอู้มาอยู่เฮือนน้องอู้ได้ใส่เตาถ่านนะทุกคน ได้ใส่ไฟเตา คั่วไปคั่วมา คั่วจนให้หัวหอมอันนี้มันแบบเปื่อยเดี๋ยวลงมาทุกคน คั่วค่อยๆคั่วไป อ่ะ ค่อยๆคั่ว เอาเสื้อคืนจ้านี่ อันนี้ข่าแม่เอามาให้เนาะ ต้องตำข่าก่อนทุกคน
ตู้หนึ่งนะ
ตัวดูโอ้ตัวแมงเมา ตำข่าให้มันเล็กๆ อันนี้ก็สู้ให้กินอยู่เหือนมัวๆ เอาข่าใส่หน่อยตำให้มันหอมๆเล็กๆคันใส่ไล่มันพัดสิจืดได้ข่าก็ได้ ค่อยๆตำแบบนี้ ธรรมดาเผาก็ได้เลยแต่อันนี้บ่ได้เผาอันนี้นะข่านี่
บ่ให้แม่ปรุงว่าแกง
ปรุงกระปุกเลยใช่ไหม
แม่ไปเอาอัน
เอาสิไข่
ไข่กันนะ
ไอ้น้องอู้คั่วเมื่อกี้เอามาใส่เนาะ ทางกระเทียมหัวหอมมันเลย ปกติแล้วเขาต้องเผาเลยแต่ว่า น้องอู้คั่วเอามื้อนี้ ค่อยๆตำ ตำให้มันเล็กๆเนียนๆ เฮ็ดลาบแบบนี้แล้วคิดเห็นครกหินอัน ของประเทศไทยหั้นเนาะ ตำมันเดือบักแลกหั้น แต่ตรงนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนึง ต้องค่อยๆตำหน่อยนึง ตำแรกๆเนาะทุกคนเนาะ ตำอันนี้แรกๆแล้วกะ มีมะเขือสองหน่วย มะเขือนี่ไปเผาอะไรนี่นะ อืม มือคลึกคลึกคลึกอยู่ ไปจะเอาปลาลงก่อน ค่อย
ลูกต่ำมันแรกๆเลยเครื่องมันเลย
เออ เอาปลาใส่ปะนี่ ปลาตอง
ของเขามัน สุกไปหมด
ค่อยๆตำไปทุกคน บ่มีส้มบ่มีผักกับเนาะ ซอกเก็บผักแถวนี้เนาะ ตำไปเรื่อยๆอันนี้แหละ ใช้เวลาเอาได้เฮ็ดอันนี้นะ ซั่วสิได้กิน ถ้าแม่จันอันปรุงแกงให้อยู่ทุกคน แม่ไปสวนยางไปอันตัดฟืนมา
บ้านฟืน
ไปบั้นฟืนมา
ฟืนหลายแต่ฝนตกฟ้าแดดมื้อเด้อเฮ้อฟืนมันแห้งแล้วมุงแม่แก่นผ้าบัดหันมาหั่นล่ะ
เอามุงฟืนนี่ได้ปะ
มุงฟืนตัวเฮากองหั่นน่ะ
เออ
เห็นบ่ผ้าบัดแม่แก่ไปหั่นน่ะ
อืม
ฟืนแม่ก่อน
ส้มใส่ส้มป้อยเอาเนาะ
อืม
ใส่ส้มป้อย ตัวยั่วไปขีดยาง
มาละ
มาแล้วว่าเรือไปอีก
มาแล้วตุ้ยอันบ่มีโคมมีนากับต้นตาลมีโคมแล้วเขาขีดต่อ
วันนั้นเพิ่นสิไปกลับคืนมาเอาโคมมาสิไปต่ออีกเฮาว่า ไปก็ไปเพิ่นว่าขี้กำลังม่วนว่าสิ
สามคนละคักก็ไปสามแถวไปสามแถว
เอิ้นใส่กันเนาะ
อืมเดียวก็แล้ว
ช่วงนี้เขาติดกันแฮงซะแม่น้อง
ลมกันอีก
นี่ เอาปลาลงก่อนบัดนี้ หัวปลาอันกับซากปลาอะไรทุกคน เอามาแกงส้มเนาะ เอาต้มลงก่อน ต้มลงแล้วจั่งสิเอาให้มันสุกก่อนแล้วจั่งสิเอาน้ำมันไปอัน เอาน้ำมันไปใส่อัน ใส่ลาบ ตำได้ส่ำนี้แล้วค่อยเอาน้ำใส่บัดนี้ น้องอู้สิค่อยเอาน้ำใส่ แลกได้บ่แลกได้อะได้บัดนี้หิวข้าวได้บัดนี้ แต่ว่ามันยังร้อนอยู่ในน้ำนี่ก็แท้จริงก็ต้องให้มันเย็นๆหน่อยนึง เอาใส่เทื่อน้อยก่อน บ่ต้องใส่หลายเด้อ ใส่เทื่อน้อยค่อย ค่อยตำไปตำมาให้มันขึ้น ให้เอาน้ำใส่แห้งต่ำแห้งขึ้นเลยแต่ค่อยๆไป บัดเฮาเฮากะว่ามันพอดีแล้วเฮาจังปรุงบัดเดียว เฮากะว่าพอดีแล้วเฮาจังปรุงบัดเดียว ตำอีกก่อน สิแล้วอะได้บัดนี้ ตำไปตำมาเริ่มเมื่อยอะได้บัดนี้ จะเอาน้ำซะอีกก่อน น้ำนี่ก็เย็นแด้บ่เย็นแด้ได้นี่ เอาน้ำซะอีกก่อนเอาใส่หมดนี่ล่ะ จั่งสิได้ปรุงอีก ปรุงก่อนได้บัดนี้ จักแซ่บบ่แซ่บแล้วเด้อบัดนี้เด้อ สูตรน้องอูก็เฮ็ดมั่วๆเด้อทุกคนเด้อ เอาเผ็ดใส่บัดนี้ เฮ็ดเอาเผ็ดหน่อยหนึ่ง แล้วก็ เอาแป้งนัวใส่เนาะ เกลือน้องอูเอาใส่ไปแล้วเด้อทุกคนเด้อ คำผู้ใดมักกินดิบก็กินคำผู้ใดแบบ กินสุกก็คั่วเอาไปคั่ว มะเขือนี่แลกได้บ่แลกได้นี่ก็ได้ เอาเผ็ดซะอีกซะย้านบ่เผ็ด เอาข้าวคั่วใส่เด้อบัดนี้เด้อ ข้าวคั่วนี่คือตัวแปรสำคัญเลยเด้อนี่ ในการเฮ็ดลาบเพื่อแซ่บบ่แซ่บนี่ อืม อืม พู้นน่ะ น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บแฮงพุ่นน่ะ เอาหอมใส่บัดนี้ ไปบัดนี้กินข้าวกันพุ่นน่ะ น่าแซ่บบ่ ไปคั่วก่อน น่าแซ่บขนาด นี่ มา มากินลาบปลากับ ลาบปลากับแกงปลา มีโตสุกโตดิบ แล้วก็มีอัน ของกินเก่า <laughs> ของกินเก่าตั้งแต่มื้ออะนะพุ่น
ก็เอาขึ้นอยู่บัดมันจังกินข้าวนะ
อืม
อ้าวไม่ได้
กินโลด พุ่น ลาบปลาก็น่าแซ่บบ่เด้
บ่คั่วให้พ่อได้วะ
คั่วเลยเนาะนี่
กลัวแล้ว ก็ทำอะไรนี่ไว้ใต้กินตาคือกินหูนี่
โอ้ยนกกินเลย
กินหูนี่มือละ
อืม แมงจักจั่นนี่มาอีกละ ตัวย่อยบ่กินเด้อลดหุ่น ไปขีดยางมาละ บ่กินข้าว เดี๋ยวเอิ้นมาเพิ่นว่า
อ่า
ค่อยตื่นมาเจ้าเอิ้นค่อยมากินข้าวนี่แหละเพิ่นว่า
อืมโจยแซ่บปะ
เฮ็ดคลิปแล้วก่อนจะค่อยป้อน คนจนที่ให้เพิ่น ป้อนเบิ่งนะ
จับ
อืมแซ่บเลย
หมาโจยแซ่บปะโจย
อืมแกงนี่ก็ส้มคัก
ยานพ่อบ่อิ่ม
นะ
ยานพ่อบ่อิ่ม
อืม
สิเป่าคุยกล่อมมากินข้าวปะ
โอ้ อะไรล่ะ
น้อยจนอีกันแคนได้หรือเปล่า
นับหูก็ยังบ่เป็นละ
อ๋อที่บ้านอะผมก็นับเพลงอยู่
อืมบ่เคยลองเป็นนะ
ตึมดนตรีว่าจะมัก บนในหมวดกระเป๋าวันนั้นน่ะ
บ่แม่นบ่ตึ้มบ่ได้สวรรค์ แม่ปรุงแกงบ่ตึ้มบ่แม่น
บ่ได้ปรุงอะไร
แล้วเครื่องเจ้าจะไปค่ายป่ะครับให้ค่ายมา
ไปค่ายแล้วนะ
ก็คือสั่งเครื่องบาร์ให้กูไปค่ายแค่ผู้หญิง ซื้อเกลือมาค่าย สั่งเกลือมาค่ายปะ ซื้อเกลือมาออเดอร์แรกอีพอซื้อ
ทำนี่ลงทุนต้น จะหาเงินน่ะมารอพี่
อะไรวะ
มา
ตี หาเงินแบบบ่ได้ลงทุนจะกี่ต้องหาเก็บเอาเก็บเอาตัว
เออเก็บยางเขาที โอ้ย
เก็บจุกเก็บจุกน้ำนี่นะโลหนึ่งพันปลายมันบังนำมันหา
โอ้ มันรวยยากพอ
เราคิดได้คิดได้
เอาเขาหาเงินเนี่ย
เราสมมติเรื่องหาเงินเป็นเลยคิดแต่หาเงินเป็นเลย
มันเผ็ดนะบ่เผ็ดนะ ไปตลาดก็บ่มีนะเดี๋ยวนะ
ปลาหมู
อืม
ผัก อาหารแปลกๆแบบอัน
หน่อไม้ต้มเดี๋ยวนี้
โอ้ ปลาตองนี่หลายเด้ยามนี้เนาะ
อืม
ได้เฮ็ดลูกทีมเนาะ
โอ้ตัวกับห้างมันตุ่มเลยเนาะ
โอ้ยเป็นตังดีตัวมันกินข้าว
หมอตัวกับห้างมันนี่ตัวแมงบี้ตัวแมงอันนี้
ตลาดก็บ่มีหยัง
อืม เออฮู้แล้วเอา
ไปซื้อกะโหลกไปฝาก แม่ซุกกับพ่อทศ บ่มักมันส้มเพิ่นว่าเธอหน้าเอาเม่นๆเลย เอาแบบเม่นจนอันนั้นพุ่นน่ะเพิ่นว่า
แบบอันแม่ใส่ดอกบุตรเฒ่าเลยเนาะ
อืมอีแม่ไปใส่ข้าวกับกระเทียมมาเลย มันเลยส้ม เพิ่นน่ะบ่เซอร์เลยนะแต่มันเม่นๆเลยนะ
เอือบเกลือละย่าเนาะ
อืม เมื่อเวียงชุดนี้แล้วเมื่อจนเกิดจนถ้าเกิดลูกแล้วพุ่นแล้วจะค่อยสิมาเลย บ่กลับไปกลับมาเด้อบัดนี้ แซ่บแล้วก่อนเนาะ
มันเยอะตา
ตะกี้นี่ ปลาแล้วนี่อีพ่อคือสิบ่ได้ซื้อกินได้เนาะไปห้าวเองนะพ่อเนาะ
มาแล้ว สื่อเยอะจังเรื่อง เงินก็ประหยัดเยอะ เงินก็มีทุนการศึกษาให้ลูกเนาะ ประหยัดเอา
ปลาตองธรรมชาตินะนี่แซ่บ แต่ถ้าเป็นเฮาปลาตองเขาไปซื้อกินอยู่เวียงอะเป็นปลาตองกระสังเท่าไหร่ปลาตองเขาเลี้ยง
อืม
เฒ่ามาละย้านกินคนแต่ละย้านกลาง คอจะแข็ง ปลาปลาตองก็ว่าไข่
อืม
ไข่เลยเนาะ
เฮาเฮาตักมาได้ไข่
ที่ได้เนาะ บ่ลองเอาไข่มันไปวางเบิ่งเนาะมันสิแตกบ่เนาะ
อืมตายแล้ว
<coughs> ก็บ่ฮู้ว่าย้าน ไข่ปลาเนี่ย
มันตายแล้ว
บางเทื่อมันก็ยังแก่แต่ บ่ครบเดือนหั้นนะ
มันแซ่บแล้วมันตายแล้ว คันแม่ตายลูกก็ตาย
เนาะ
อืม
ใช้ชีวิต
ไข่มันก็ต้องตาย กินอาหารจากแม่ อืม
ไฟตกหลายแล้ว
ป้าต้นเปิดไฟได้
เมืองเนี่ย บ่เมืองประมาณ
อืม
เมืองนี่ไฟตกหลาย แฮ่งหลายมื้อแล้วก็เบิ่ง
เปิดเปิดนี้บนนึงดู
อืม
ป้าไฟดับ
พูดสิ พูดสิครับ
<laughs> เปิดนี่เลยบ่
แบตเตอรี่แห่งอาเซียนเลยเนี่ย
เจ้าคู่มืออยู่หันได้ต้น
อืมโคมมันก็ช่วยอยู่อัน ล่างตู้ล่างตู้บนมันเก็บอัน
มันครัวนี่นะมีไฟเนี่ย
แน่มาแล้ว
พวกกูนะ
ไฟมันตกจริงๆ เป็นอย่างนี้เบิดคืนละบ่เชื่อ แบบมื้อวานเนี่ยว่ามื้อก่อน ไฟอยู่คอ
นี่ไงนะยูทูบไปแล้ว เอาความเพื่อที่อยากให้เข้าเจจะให้เพิ่นเก๊กท่าเราบ่ได้
คือแบบกูเป็นคนป่วยแล้วคนมามาดามใจกูแล้วครับ
กูฟังแล้วคืออันธรณีกรรแสง
<laughs> เป็นว่าเลย
แต่สุดแต่แดงเกะเอามา
เมื่อยเว้ย บ่มึงเรานะมึงเรานะเมื่อยเมื่อยแทนลาวนะ
เออเพลงอะเด้อบ่ฮู้เด้อเป้าไปก่อนเฮียน
แกน้ำมันอยู่ดิ
เฮียนใน YouTube อ่ะ เออ ดนตรีนี่หัวใจบ่จักกีตาร์บ่จักคุยบ่จักอันใดอีกวะเขาเอิ้นอันใดเกาะ อันเดียววะ
แคน
อัน
แคนลมบ่อันเด้อ
อืม
ไปบุญธาตุที่มีบ่ไปซอกซื้อแต่อันนี้นะ ปีนี้เพิ่นอ้วนไปบุญพระบาท
ปีนี้วะ
อืม